สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเซลแต้มและรถยนต์ Honda Civic คันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคมนี้มีอะไรกันบ้างสำหรับโปรโมชั่นที่ หนึ่ง ของ Honda Civic คันนี้ รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อม Honda Exclusive Care นาน ห้า ปีสำหรับโปรโมชั่นที่ สอง ค่ะ ลูกค้าเลือกรับนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อม Honda Ultimate Care และนะคะลูกค้ายังได้รับสิทธิพิเศษสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทไปเลยสำหรับโปรโมชั่นที่ สาม ลูกค้าที่มีงบรับรถน้อยๆ จ่ายรับรถเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือลูกค้าอยากเลือกผ่อนแบบสบายๆ ไปกับโปรแกรม Double Smile เราก็มีเหมือนกันนะคะ จ่ายค่างวดเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสาม บาท และนอกจากนี้ค่ะยังมีสิทธิพิเศษนำรถเก่าทุกรุ่นมาแลกรถใหม่ รับไปเลยสิทธิพิเศษ สองหมื่น บาท รวมถึง Friend Get Friend เพื่อนแนะนำเพื่อนรับไปเช่นเดียวกันค่ะ ผู้แนะนำรับ e คูปองมูลค่า สามพัน บาท ส่วนลูกค้าที่ออกรถแบบนี้รับไปเลยคูปองน้ำมัน สามพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปขับ โทรหาแต้มได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แล้วโทรมานะคะ